ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
เดี๋ยวเบรกนี้เราไปติดตามข่าวดีกันหน่อยนะครับกับการไฟฟ้านครหลวงแล้วกันครับคุณผู้ชมครับการไฟฟ้านครหลวงหรือว่ากฟน.นั้นร่วมกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานจัดอบรมช่างเดินสายไฟภายในอาคารนะครับแล้วจัดอบรมมาเป็นรุ่นที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ การไฟฟ้านครหลวงนั้นร่วมกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานจัดการอบรมการเดินสายไฟฟ้าภายในอาคารให้กับช่างและผู้ที่สนใจจากชุมชนในพื้นที่จำหน่ายไฟฟ้าของกฟน.โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะฮะโครงการนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่สองในปีนี้เสริมสร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนและเพื่อขอหนังสือรับรองมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติผู้ที่ผ่านการอบรมก็บอกเป็นเสียงเดียวกันแล้วครับว่าได้รับความรู้แล้วก็มีความมั่นใจในการประกอบอาชีพมากยิ่งขึ้นครับ
ก็สมควรมาลองสมัครดู เพราะว่าโดยปกติเนี่ยส่วนที่เอกชนเนี่ยก็ก็น่าจะมีอยู่นะ แต่ว่าราคาเนี่ยค่อนข้างจะสูงมาก ก็โดยปกติเนี่ยผมประกอบอาชีพด้านนี้อยู่แล้ว นะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยคือเวลาผมไปพูดเนี่ยผมก็พูดได้เต็มปากว่าผมเป็นช่างไฟฟ้าถูกต้องตามกฎหมาย
นี่ฮะแล้วการอบรมครั้งต่อไปคุณผู้ชมครับใครที่สนใจนะเขาจะจัดขึ้นคือ สิบสามถึงสิบห้า กรกฎาคมนี้ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ยัง เอ็ม อี เอ ดอท คอม หรือว่าโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สอง ห้า สี่ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ต่อ สี่ห้าเก้าสาม
ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ